สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาภาษาไทย เรื่องเขียนพยัญชนะต่อจากภาพค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เรามาดูภาพแรกกันค่ะ ภาพไก่ ตัวพยัญชนะคือตัวอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ กอไก่นั่นเอง ต่อจากกอไก่คือตัวอะไรคะ ถูกต้องค่ะ ขอไข่ ขอไข่แล้วอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ขอขวด ขอขวดแล้วตัวอะไรคะ ใช่ค่ะ คอควาย ต่อจากคอควายคือตัวอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ คอคนนั่นเองค่ะ เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน เก่งมากเลยค่ะ ภาพต่อไปนะคะ ภาพเสือ พยัญชนะคือตัวอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ สอเสือนั่นเอง ต่อจากสอเสือคือตัวอะไรเอ่ย หอหีบ หอหีบแล้วตัวอะไรคะ ลอจุฬา ลอจุฬาแล้วตัวอะไรนะ เก่งมากเลยค่ะ ออ่าง ต่อจากออ่าง คือตัวอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ หอนกฮูกนั่นเอง เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง หอนกฮูก เรามาดูภาพต่อไปกันค่ะเด็กๆ ภาพช้าง ตัวพยัญชนะคือตัวอะไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ชอช้างนั่นเอง ต่อจากชอช้างคือตัวอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ซอโซ่ ซอโซ่แล้วตัวอะไรนะ ชอเชอ ชอเชอแล้วตัวอะไรเอ่ย ยอหญิง ต่อจากยอหญิงคือตัวอะไรคะ ดอชฎา เก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ภาพต่อไปค่ะ ภาพเต่า ตัวพยัญชนะคือตัวอะไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ตอเต่านั่นเอง ต่อจากตอเต่าคือตัวอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ถอถุง ถอถุง แล้วตัวอะไรเอ่ย ทอทหาร ต่อจากทอทหารเป็นตัวอะไรคะ ทอธง ต่อจากทอธงคือตัวอะไรเอ่ย นอหนู เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบค่ะ ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เรามาดูภาพสุดท้ายกันค่ะเด็กๆ ภาพเรือนั่นเองค่ะ ภาพเรือ ตัวพยัญชนะคือตัวอะไรนะ ใช่แล้วค่ะ รอเรือนั่นเอง ต่อจากรอเรือคือตัวอะไรคะ ลอลิง ลอลิง แล้วตัวอะไรนะ วอแหวน ต่อจากวอแหวนคือตัวอะไรเอ่ย สอศาลา สอศาลาแล้วตัวอะไรคะ สอฤาษี เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี เก่งมากเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้การเขียนพยัญชนะต่อจากภาพกันไปแล้วนะคะ อยู่บ้านอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ